ความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเลย ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์
5 เมษายนนะครับ ท่านก็รอชมทาง สื่อต่างๆใน
ต่างๆ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้กล่าวให้โอวาท และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์
นะครับมอบ กระเป๋า ยาครับแล้วก็ ไว้บอร์ดครับให้